ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก นำโดยคุณกิตสุวรรณวิไลกุล ประธานคณะกรรมการจัดงาน พร้อมด้วยพันธมิตร ร่วมกันจัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีถึง สาม รางวัล อาทิ รางวัลคุณค่าแห่งบุคคล กินรีทองมหาชนครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโครงการยกย่องสร้างสรรค์คนดีต้นแบบของสังคมไทย และรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมสู่มาตรฐานโลก Global Biz Award สองพันยี่สิบเอ็ด และรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ได้รับกระแสตอบรับรางวัลจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี Asian Best Seller Awards ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ณ ลานกิจกรรมลอยฟ้าชั้น สิบ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ รัชดากรุงเทพมหานคร ยังคงเป็นหนึ่งในนักธุรกิจสาวไฟแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับคุณโอ๋ ดร.ชานิสา ภูวิจิตร นักธุรกิจสาวคนเก่ง ที่ไม่ยอมหยุดต่อยอดและพัฒนาธุรกิจของตนเองหลังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จากธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม แบรนด์ยาย่าสกินแคร์สู่การเดินหน้าสร้างธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ไตปลาคั่วเรินอิโอ๋ ที่มียอดขายกว่า ห้าแสน กระปุกในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปี เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปีกับงานประกาศเกียรติคุณรางวัลคุณค่าแห่งบุคคล และความสำเร็จกินรีทองมหาชนครั้งที่เจ็ด
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็โอนะคะ ชานิสราภูวิจิตรนะคะ ก็มากับตัวแทนแบรนด์ไตปลาคั่วเรินอิโอ๋ และแบรนด์ยายาสกินแคร์ค่ะ
พูดถึงความสำเร็จในแบรนด์เลยค่ะ เพราะตอนนี้โด่งดังมากๆ ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ แล้วก็ตีตลาดทั่วประเทศแล้วไปยังต่างประเทศแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่โอ๋คะ
ก็ยอดขายคือโอเนี่ย ตอนปีที่แล้วเนี่ย ช่วงโควิดก็ เอ่อแบรนด์ครีม drop นิดนึง
ค่ะ
ก็เลยได้ไตปลาคั่วเรินอิโอ๋มาพลิกชีวิตตัวแทนและตัวโอด้วย ก็จากจะแบบขาดทุนแล้ว จะไม่รอดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก็เลยต้องมาทำไตปลาแล้วก็ได้เป็นร้อยล้านค่ะก็
ค่ะ ไปได้สูตรจากไหนคะพี่โอ๋คะ
ก็ชิมไปเรื่อยๆทดลองเรื่อยๆ แล้วก็โอเคเราชอบแล้วก็ให้ทุกคนลองทาน แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ จนโอแบบโอเคแล้วว่ามันอร่อย เพราะว่าหลายๆคนกินแล้วชอบ
พี่โอ๋ขาอย่างนี้ตีตลาดไตปลาเนี่ยตลาดในประเทศไทยเหรอที่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ไหมคะ
ส่งได้ค่ะไม่เสีย
พี่โอ๋เป็นยังไงบ้างคะกับแบรนด์ไตปลาตอนนี้ตีไปยังตลาดทั่วโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ทั่วโลกก็มีเราก็ส่งหมดทั่วโลกเลยค่ะ
อะไรเป็นจุดเด่นในเรื่องของรสชาติของไตปลาแห้งคะ
ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน และก็อร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะ กล้าท้าไม่ร้อยไอชีพค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นศูนย์รวมของภาคใต้ที่ใหญ่ที่สุดเวลาถ้าใครมาหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของอ่าแบรนด์ยาย่าสกินแคร์ล่ะคะพี่โอ๋เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีขึ้นจากปี หกสาม คือทำท่าจะไม่รอด เพราะว่าคนไม่ซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นเลย ตอนนั้นคือพอเราทำท่าจะขาดทุนไม่รอดจะเจ๊งแล้ว ก็เลยคิดไตปลาคั่วเรินอิโอ๋ แต่แบรนด์ยาย่าก็ปีนี้ก็มาบูมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะคนอยากสวยแล้วตอนนี้
วางแผน แปลว่าแบรนด์ญาญ่าจะทำแพ็กเกจใหม่หรือว่าเหมือนเดิมเลย
ก็มีสินค้าตัวใหม่มาเรื่อยมาด้วยค่ะ
ค่ะอาถามตัวแทนพี่โอ๋สักคนเป็นยังไงบ้างครับพี่พลิกชีวิตจากการมาอยู่กับแบรนด์พี่โอ๋อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือว่า พอตั้งแต่โควิดนะคะ ก็คือว่าเริ่มขาดรายได้ไปนิดนึงก็เลยว่าพี่โอมาทำไตปลา
ค่ะ
ก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนนี้อาหารขายดีมากเลยค่ะ
มองกล้องมองกล้อง
ค่ะ
ไตปลาคือขายดีมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้บ้างพี่เป็นยังไงบ้างคะมาขายไตปลาแห้งกับพี่โอ๋
ค่ะก็วิกฤตโควิดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำให้แบบไตปลาตอนนี้ไตปลาเรอนิโอดังมากค่ะ แล้วก็ขายปังมากจริง ๆ ค่ะ
พี่โอขามีการดูแลตัวแทน มีการดูแลแม่ทีมยังไงบ้างคะในเรื่องของการขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
คือดูแลเหมือนครอบครัวเอง เหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้อง เหมือนเพื่อน
ค่ะ
เหมือนทุกอย่าง คือคุยกันได้ปรึกษากันได้ โม้กันได้ แต่ว่าไม่ยืมเงินกัน <laughs> ค่ะ
พี่โอขาอย่างนี้ถือว่าถ้าใครอยากกินไตปลาหรือว่าสนใจในแบรนด์ยาย่าสกินแคร์สามารถมาดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็เพจเอ่อเพจไตปลาคั่วเดินอีโอ และเพจยาย่าสกินแคร์ไทยแลนด์และทั่วประเทศเลยก็เหมือนพี่น้องครอบครัวเดียวกันหมดมีหลายเพจมากค่ะ
ไตรมาสนี้มีโปรโมชั่นพิเศษกับไตปลาแห้งไหมคะ
มีโปรโมชั่นค่ะ ก็คือส่งฟรีให้เขาแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็หนึ่งกระปุกร้อยยี่สิบสามกระปุกสามร้อยห้าสิบส่งฟรีไปเลยค่ะ ถ้าสมัครตัวแทนสิบกระปุกเก้าร้อยบาทค่ะ
โอเคค่ะ